เอามาลูกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก่งจังเลย เอ้ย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 เลยพ่อไปแล้ว ไปไหนคะลูก มั่นใจสุด อ่ะกลับหลังกลับหลัง กลับหลังลูกกลับหลัง กลับหลังลูกน้องมีน ไม่กลับ จะไปไหนคะไม่กลับ น้องมีนจ๋าไปไหนลูก น้องมีน น้องมีนไปไหนลูกมา ระวังรถลูกระวังรถหลบรถก่อน อ่ะมามาเดินกลับมาที่บ้านมาลูกมา อ้าวไม่กลับด้วย ไปไหนคะลูก
นี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ อันใหม่โอเค
หนูจะไปไหนลูก
อิสระใช่ไหมลูก
ไปไหนคะลูก ไปไปเสียงรถมา
มามา
หลบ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 
เดี๋ยวนี้มา ไปไปแม่พาเดินซอย ไก่เอาไก่ ระวังน้ำระวังน้ำอ่ะพี่ระวังน้ำ
ไปไหนหาวานไหม
อ่ะวางไปซอยแม่พา นู้น นี่ ปลาวานปลาวานโอ้โหโอ้นู่นไข่ เห็นปลาวานไหม พี่ พี่ ยืนนิ่งเลย
ไหน bye bye สิ
บายพี่
bye bye พ่อก่อน ส่งจุ๊บด้วย
อืม
เออโอเคค่ะ เก่งมาก เก่งมากไปเดินต่อไป
ต่อ วานเดินวานเดิน